คนไทยที่มีปัญหาสถานะทางทะเบียนก็เป็นคนไทยด้วยกัน เกิดในประเทศไทย เพียงแต่ด้วยปัญหาบางอย่างทำให้เขาตกหล่นที่จะได้รับสิทธิ์ความเป็นคนไทยเหมือนกับคนอื่นๆ เช่น ไม่ได้รับการแจ้งเกิด บัตรประชาชนสูญหาย และถูกย้ายชื่อออกจากทะเบียนบ้านเป็นต้น ทำให้คนกลุ่มนี้ไม่มีเลข สิบสาม หลัก ไม่มีบัตรประชาชนรองรับ กลายเป็นบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียน ซึ่งก็หมายถึงบุคคลที่มีถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักร แต่ไม่มีรายการในทะเบียนบ้าน หรือทะเบียนบ้านกลาง ทรหนึ่งสาม และ ทรหนึ่งสี่ หรือเอกสารการทะเบียนราษฎร์อื่น ที่มีเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักทำให้กลุ่มคนเหล่านี้ขาดสิทธิ์ในการเข้าถึงการรักษาในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้มีรายได้ไม่พอเพียงและขาดการรับรู้ข่าวสาร จากเหตุนี้เอง คณะอนุกรรมการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการสร้างหลักประกันสุขภาพ ภายใต้คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานพัฒนาการเข้าถึงบริการสาธารณสุขของกลุ่มคนไทยที่มีปัญหาสถานะทางทะเบียนซึ่งมีอำนาจหน้าที่พัฒนาแนวทางการดำเนินงาน ค้นหาผู้มีปัญหาสถานะทางทะเบียน และเข้าไม่ถึงบริการในระบบหลักประกันสุขภาพ ให้สามารถเข้าถึงบริการด้านสุขภาพได้อย่างทั่วถึง พร้อมทั้งสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องเพื่ออำนวยความสะดวกในการดำเนินงานช่วยเหลือเข้าถึงบริการสาธารณสุขที่จำเป็นต่อสุขภาพ และการดำรงชีวิตให้กับคนไทยกลุ่มนี้
อนุกรรมการส่งเสริมการมีส่วนร่วมนะคะ ในระบบหลักประกันสุขภาพของทุกภาคส่วนค่ะซึ่งถือว่าเป็นอนุกรรมการที่อยู่ภายใต้บอร์ดหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะได้มีโอกาสลงพื้นที่ที่อำเภอเขมราฐค่ะจังหวัดอุบลราชธานีวัตถุประสงค์ที่สำคัญเลยนะคะเนื่องจากว่าอนุกรรมการส่งเสริมการมีส่วนร่วมอะค่ะเห็นความสำคัญของทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นหน่วยบริการหน่วยงานของภาครัฐต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็เครือข่ายภาคประชาชนค่ะในการช่วยทำให้ประชาชนนะคะได้เข้าถึงสิทธิโดยเฉพาะสิทธิเรื่องบริการด้านสุขภาพ วันนี้ต้องยอมรับนะคะว่าเรามีคนไทยคนที่มีเลขสิบสามหลักและคนที่ไม่มีเลขสิบสามหลักที่เขาเป็นคนไทยแต่อาจจะไร้สิทธิสถานะทางทะเบียนอยู่ส่วนหนึ่งที่ยังเข้าไม่ถึงสิทธิในระบบหลักประกันสุขภาพคณะอนุกรรมการส่งเสริมการมีส่วนร่วมเนี่ยเรามีคณะทำงานค่ะที่เป็นคณะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการพยายามที่จะพัฒนาระบบหลักประกันสุขภาพเพื่อให้คนไทยนะคะดิฉันย้ำว่าเป็นคนไทยแต่ว่ามีปัญหาทางสิทธิสถานะเนี่ยได้เข้าถึงบริการของตัวเอง ที่ผ่านมาคณะทำงานชุดนี้นะคะโดยความร่วมมือของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติค่ะได้ทำ เอ็ม โอ ยู นะคะเป็นข้อตกลงร่วมกันระหว่าง เก้า หน่วยงานนะคะในระดับนโยบายที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยกระทรวงพัฒนาสังคมนะคะกระทรวงสาธารณสุขสถาบันนิติวิทยาศาสตร์และอีกหลายๆกระทรวงที่จะร่วมมือกันค่ะในการส่งเสริมให้คนไทยที่มีปัญหาทางสถานะทางทะเบียนเนี่ยได้เข้าถึงบริการสุขภาพเมื่อเขามีบัตรประชาชนแล้วเนี่ยการเข้าถึงสิทธิต่างๆจะเกิดขึ้นได้ค่ะ เราประสบความสำเร็จในหลายพื้นที่นะคะได้รับความร่วมมืออย่างดีจากทางกระทรวงมหาดไทยกระทรวงพัฒนาสังคมไม่ว่าจะเป็นที่ตราด ที่ศรีสะเกษนะคะหรือเรากำลังทำที่ โรงพยาบาลร่วมกับโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์แต่วันนี้เรามาที่เขมราฐค่ะเรามาที่เขมราฐนะคะเพราะว่าเราพบว่าพื้นที่ที่นี่เนี่ยมีพี่น้องคนไทยที่มีปัญหา สิทธิสถานะทางทะเบียนอยู่พอสมควรเราพบว่าที่เขมราฐเนี่ยค่ะมีกลุ่มเครือข่ายประชาชนนะคะที่เราเรียกกันว่ามสปเนี่ยค่ะเป็นกลุ่มเครือข่ายประชาชนที่สำคัญค่ะที่ลุกขึ้นมาพยายามแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ค่ะพยายามไปเข้าไปสำรวจข้อมูลร่วมกับแกนนำของชุมชนนะคะที่จะดูว่ามีคนไทยคนไหนบ้างที่ไร้สิทธิ์นะคะมีปัญหาเรื่องสถานะพยายามส่งเสริมให้มีการตามขั้นตอนทางกฎหมายค่ะนะคะไม่ว่าแน่นอนค่ะหากมีปัญหาเรื่องนี้การตรวจ ดี เอ็น เอ นะคะเพื่อยืนยันสถานะความเป็นคนไทยอันนี้ดิฉันเข้าใจว่ามูลนิธิมสปเนี่ยค่ะโดยความร่วมมือของหลายๆภาคส่วนก็พยายามทำเรื่องนี้กันค่ะที่จะทำให้การตรวจ ดี เอ็น เอ ที่ยืนยันสถานะเนี่ยเกิดขึ้นได้แต่แน่นอนนะคะมันก็อาจจะไม่ได้ราบรื่นทั้งหมดนะคะตอนนี้เรามีข้อมูลกันว่ามีคนไทยเยอะเลยนะคะที่เขมราฐบางส่วนที่เริ่มได้สิทธิสถานะความเป็นคนไทยคืนกลับมาแต่ก็ยังมีอีกบางส่วนค่ะที่ตอนนี้มีผลตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วนะคะแต่อาจยังไม่สามารถดำเนินการขั้นต่อไปได้และดิฉันคิดว่าที่เขมราฐเป็นตัวอย่างที่ดีค่ะที่ถึงแม้ว่าเราอาจจะยังมีช่องว่างในการสร้างความเข้าใจระหว่างหน่วยงานภาครัฐต่างๆที่จะช่วยทำให้คนไทยคนหนึ่งเนี่ยได้มีสิทธิของตัวเองในการเข้าถึงการรักษาในการเข้าถึงสิทธิสวัสดิการต่างๆเกิดขึ้นไปสำรวจดูว่าเรามีอยู่ที่ไหนอย่างไรมีคนไทยที่ยังตกหล่นสถานะอยู่หรือไม่และหากมีเราจะช่วยเขานะคะตามขั้นตอนต่างๆร่วมไม้ร่วมมือกันดิฉันเชื่อว่าเมื่อถึงวันนั้นนะคะเราอาจจะพบว่าคนไทยที่มีปัญหาสิทธิทางทะเบียนนะคะได้หมดไปนะคะเขาสามารถเข้าถึงบริการรักษานะคะที่มีคุณภาพสามารถเข้าถึงสิทธิสวัสดิการต่างๆที่ที่เขาควรจะพึงมีพึงได้นะคะดิฉันอยากจะบอกว่าอันนี้เป็นความพยายามของอนุกรรมการส่งเสริมการมีส่วนร่วมนะคะที่อยากทำงานเรื่องนี้ค่ะเราอยากเห็นคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทยทุกคนไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามวันนี้เราอาจจะต้องเริ่มต้นช่วยกันตั้งแต่เรื่องแบบนี้เลยนะคะทำให้เขามีสิทธิ์ที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วสิทธินั้นมันจะนำมาสู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดีของเขาต่อไปค่ะ
ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา คณะอนุกรรมการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการสร้างหลักประกันสุขภาพ และคณะทำงานพัฒนาการเข้าถึงบริการสาธารณสุขของกลุ่มคนไทยที่มีปัญหาสถานะทางทะเบียน ได้ลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต สิบ อุบลราชธานี และมูลนิธิเพื่อสุขภาพและการแบ่งปัน มสป Health and Share Foundation ได้ลงพื้นที่และเก็บข้อมูลของคนไทยที่มีปัญหาสถานะทางทะเบียน
วันนี้เราก็มาลงพื้นที่นะครับ มาติดตามชีวิตของกลุ่มคนไทยที่มีปัญหาสิทธิสถานะ นะฮะ อย่างตัวอย่างแม่ลูกเคสนี้ก็มีปัญหาว่าลูกเขาเนี่ยยัง ไม่มีหลักฐานการเกิดเนื่องจากไปเกิดเป็นแม่เป็นคนไทยนะฮะแต่ลูกเป็นลูกไปเกิดที่ฝั่งลาวนะครับซึ่งจริงๆแล้วโดยสิทธิ์เนี่ยเขาก็เป็นเด็กไทยนะครับเพราะบ้านก็กลับมาอาศัยอยู่ในพื้นที่ประเทศไทยนะอย่างกรณีนี้ก็มาตรวจ ดี เอ็น เอ เรียบร้อยแล้วนะครับผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ก็ยืนยันว่าเขาเป็นเด็กไทยแน่ๆนะฮะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการขั้นตอนการรอนะฮะออกบัตรประชาชนนะครับแต่ก็จะเห็นว่าตัวเด็กเองก็มีปัญหานะฮะทั้งเรื่องของ ปากแหว่งเพดานโหว่นะฮะทั้งเรื่องของ รูปเท้าผิดปกตินะซึ่งต้องการการรักษาซึ่งแน่นอนว่ามันก็หมายถึงค่าใช้จ่ายของครัวเรือนพอสมควรทีเดียวถ้าเด็กคนนี้ไม่ได้สิทธิ์ความเป็นคนไทยเนี่ยก็จะเป็นภาระค่าใช้จ่ายนะฮะซึ่งเด็กก็อาจจะไม่ได้รับการแก้ไขปัญหานะฮะเพราะสภาพความเป็นอยู่ของพ่อแม่ก็ไม่ได้มีฐานะอะไรใดอย่างใดนะครับดังนั้นจริงๆตรงนี้เราก็มาได้เห็นนะฮะได้เห็นว่าจริงๆในเรื่องราวเนี่ยในชีวิตจริงมันมีความยากลำบากขนาดไหนนะครับแล้วการที่จะช่วยเขาเนี่ยนะฮะการช่วยที่ก้าวแรกเลยคือการให้คำทำให้เขาทำให้เด็กเนี่ยเข้าถึงสิทธิ์ของความเป็นคนไทยเนี่ยก็น่าจะทำให้อนาคตเขามีชีวิตที่ดีกว่านี้นะครับมันก็ทำให้เราเห็นภาพนะฮะว่าจริงๆสิ่งที่เรากำลังดำเนินการอยู่ตรงนี้มันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆแล้วมันมีความหมายกับ ชีวิตของผู้คนนะฮะ
และเพื่อที่หนุนเสริมการทำงานให้เกิดความต่อเนื่องและสำเร็จ การดำเนินการดังกล่าวนี้เป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติตามแผนปฏิบัติราชการของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติระยะ ห้า ปี ช่วงปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการดูแลประชากรกลุ่มเปราะบางที่เข้าไม่ถึงสิทธิหลักประกันสุขภาพตลอดระยะเวลา สิบแปด ปี กองทุนบัตรทองได้ดูแลคนไทยให้เข้าถึงสิทธิด้านสุขภาพแล้วถึงร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าแปด แม้ว่าคนไทยที่มีปัญหาสถานะทางทะเบียนจะเป็นกลุ่มประชากรส่วนน้อยเมื่อดูภาพรวมทั้งหมด แต่ถือเป็นภารกิจสำคัญเพื่อทำให้บรรลุเจตนารมณ์ตามพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เกิดการดูแลอย่างครอบคลุมและทั่วถึงโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
สำนักงานหลักประกันสุขภาพเขตสิบอุบลราชธานีเรามีพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมดห้าจังหวัด ซึ่งในห้าจังหวัดนี้มีถึงสี่จังหวัดที่มีพื้นที่ติดชายแดนนะคะก็เลยทำให้ เรามีปัญหาเรื่องของประชาชนที่ ตกหล่นนะคะไม่มีสิทธิสถานะทำให้เขาขาดโอกาสในเรื่องของการรักษาพยาบาลแล้วก็สิทธิ ด้านการศึกษาต่างๆอนุการมีส่วนร่วมนะคะซึ่งเป็นอนุภายใต้บอร์ดหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ได้เห็นความสำคัญแล้วก็เห็นความตั้งใจจริงของการทำงานเรื่องของคนไทยไร้สิทธิ์ของเขตสุขภาพที่สิบ อนุการมีส่วนร่วม ก็เลยลงมาพื้นที่นะคะเพื่อที่จะมาดูปัญหาการทำงานเรื่องของ คนไทยไร้สิทธิ์โดยเลือก อำเภอเขมราฐซึ่งเป็นอำเภอที่อยู่ชายแดนของจังหวัดอุบลราชธานีทางอนุกรรมการการมีส่วนร่วม ได้ได้ลงมาประชุมสัญจรนะคะแล้วก็ลงพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลผู้ป่วยของโรงพยาบาลเขมราฐว่ากรณีคนไทยที่มีปัญหาเรื่องของสิทธิสถานะเนี่ยโรงพยาบาลได้มีการดูแลแล้วก็ให้การรักษาพยาบาลรวมถึงการ ใช้สิทธิ์นะคะของของคนที่มีปัญหาเรื่องสิทธิสถานะอย่างไรบ้างนะคะรวมถึงได้ลงพื้นที่นะคะเพื่อที่จะดูสภาพปัญหาจริงในพื้นที่ ทำให้ อนุการมีส่วนร่วมเนี่ยนะคะได้ข้อมูลที่เป็นจริงในพื้นที่ ในการที่จะนำไปสู่การทำข้อเสนอ บอร์ดหลักเพื่อที่จะแก้ปัญหาเชิงนโยบายค่ะ
มูลนิธิทำงานโครงการส่งเสริมสุขภาพและสิทธิในพื้นที่ชายแดนนะคะ ตอนนี้พื้นที่โครงการของเราทำงานอยู่ที่ตำบลเขมราฐ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็ตำบลพระลาน อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ทั้งสองพื้นที่เนี่ยก็คือจะเป็นพื้นที่ชายแดน ซึ่งมีคนเคลื่อนย้ายไปมาตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ยการทำงานของเราเราก็เลย เห็นปัญหานะคะว่าคนในชุมชนนี่คือคนที่ไม่มีสิทธิ์ ไม่มีสถานะทางทะเบียน เมื่อเจ็บป่วยเข้าไม่ถึงการรักษา อันนี้เป็นปัญหาใหญ่ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนี่คือถ้าเขาเจ็บป่วยเขาก็จะเก็บไว้ก่อนจนกระทั่งป่วยรุนแรง แล้วก็เสียชีวิตในที่สุด เอ๊ะ ทำไมมันเป็นแบบนี้ เราก็เลยมีการค้นหาปัญหาก็เลยเจอว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็อยากไปรับการรักษาอยู่นะ แต่ว่าเขาไม่มีเงิน มันต้องมีเงินมันถึงจะได้รับการรักษา ซึ่งนั่นก็คือก็ได้ถามว่าทำไมถึงต้องจ่ายเงินเองทั้งหมด เพราะว่าเขาไม่มีสิทธิสุขภาพ มูลนิธิก็เลยได้เข้ามานะคะ ได้เข้ามาทำงานเรื่องนี้ร่วมกับเครือข่ายที่อยู่ในพื้นที่ อยากทำยังไงให้คนกลุ่มนี้ได้พัฒนาสถานะบุคคลของตัวเองเพื่อที่จะเข้าถึงสิทธิสุขภาพ และก็ยั่งยืนด้วยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นการทำงานของมูลนิธิในการเพื่อที่จะหนึ่งส่งเสริมให้คนได้เข้าถึงการดูแลสุขภาพ สองนะคะ ก็คือเข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานที่เขาควรจะมีและก็ควรจะได้นะคะ แล้วก็ชุมชนสามารถดำเนินการได้เองมีความเข้มแข็ง ในขณะเดียวกันก็มีกลไกในการทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะผลักดันนโยบายหรือว่าแผนงานในการที่จะทำแก้ไขปัญหาร่วมกัน
อสมท อุบลราชธานีรายงาน